สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับ ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับผมนะครับ มากับหนุ่มน้ำมนต์คนอำนาจนะครับผมนะครับ หนุ่มน้ำมนต์สิพามาเบิ่งนะครับ อู่ต่อรถอีแต๋นนะครับผม ต่อรถอีแต๋น ต่อรถนะครับ ใส่ ในการเกษตรนะครับผมนะครับ ใส่แก่มันแก่ นะครับ ร้านเพิ่นนะครับผมนะครับ ช่างโจนะครับ อู่ช่างโจนะครับ นะครับผม เอาไปเบิ่งข้างในกันเลยครับผมนะครับ เอาไปเบิ่งข้างในกันเลยนะครับ เอาไปเบิ่งเพิ่นต่อนะครับผมนะครับ เอาไปเบิ่งเพิ่นต่อ ต่อรถนะครับ ต่อรถอีแต๋นส่งให้ลูกค้านะครับผมนะครับ ร้านเพิ่นนะครับ มันเฮ็ดงามนะครับผม มันเฮ็ดงามนะครับ สำหรับช่างโจนะครับผม มาเบิ่งเจ้าของร้านเพิ่นนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับช่างโจครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ งานหลายแล้วครับเนาะ ช่วงนี้เนาะ โอ้ นะครับ เป็นเจ้าของร้านนะครับผม ช่างโจนะครับ เพิ่นต่อรถอีแต๋นขายนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจก็นะครับ สั่งจองได้นะครับผม ตามป้ายร้านมันได้เลยนะครับผมนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้ป้ายร้านเพิ่นนะครับผมนะครับ เฮามาเบิ่งนะครับ แต่เพื่อการเกษตรโดยตรงนะครับผมนะครับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับผม แก่มันแก่อ้อยนะครับผม รับน้ำหนักได้ถึง 4 ตันนะครับผมนะครับ สำหรับอีแต๋นเพิ่นนะครับผมนะครับ วันนี้เฮ็ดส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งจองมาก็เฮ็ดไปตามออเดอร์นะครับผม เฮ็ดไปตามออเดอร์เลยนะครับผมนะครับ ลูกค้ามักแบบใดนะครับ มักน้อยมักใหญ่นะครับผม สามารถสั่งได้นะครับผมนะครับ สำหรับช่างโจนะครับ ฝีมือดีนะครับผม ฝีมือดีนะครับ มันมีนายช่างนะครับผม มีทีมงานนะครับผมเฮ็ดนะครับ มีทีมงานเฮ็ดนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดมาดนนะครับผม ขายไปได้เป็นร้อยๆ คันแล้วนะครับผมนะครับ พี่น้องทางไกลทางไกลเพิ่นก็สั่งมานะครับ สั่งจองมานะครับ รับส่งนะครับผม ส่งฮอดนะครับ เฮ็ดแล้วก็ส่งฮอดบ้านเลยนะครับผม บริการส่งฮอดบ้านเลยเนาะครับ ช่างโจเนาะ ครับ บริการส่งถึงบ้านนะครับ เพิ่นว่านะครับ สำหรับอีแต๋นนะครับ หนุ่มน้ำมนต์ก็สิพาไปเบิ่งนะครับผม ไปเบิ่งที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับผมนะครับ สวยงามขนาดไหนนะครับผม มาชมกันนะครับ นะครับ นี่แหละครับ มันคงแข็งแรงนะครับผมสำหรับอีแตนนะครับผมเหล็กมันก็ใส่เหล็กหนาๆนะครับผม เหล็กหนาๆ นะครับ ช่วงนี้ราคาเหล็กก็สูงแน่นะครับผมราคาเหล็กก็สูงแน่แต่ว่าเพิ่นก็เอาราคาเก่านะผม ราคาเก่านะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่นมาได้นะครับ สำหรับรถอีแตนนะครับผม หน้าตาเพิ่นนะครับ สวยงามนะครับผมนะครับ สร้างเพิ่นฝีมือดีนะครับผมเพิ่นเฮ็ดนะครับผม เหรียญลายนะครับผมใส่ลายใส่หยังได้ สีสันสวยงามนะครับผม มันคงแข็งแรงนะครับสำหรับ อีแตนนะครับ เป็นรถดัดแปลงนะครับผมรถดัดแปลงใส่ ในไฮครับใส่ในไฮเขาให้เขาสวนนะครับผม นะครับ ยางก็เป็นยางนะครับ ยางหน้านี่เป็นยางกอไก่บ่เพิ่นว่านะครับยางกอไก่ขอบ15นะครับผม เป็นยางขอบ15นะครับ ยางหลังก็สิเป็นยาง ขอบ15กันนะครับผมยางเป็นยางบรรทุกนะครับ ล้อหลังเป็น ยางหลังจะเป็นยาง ใส่บรรทุกยางเดียวนะครับผมตัวนี้นะครับ เอาไปเบิ่งข้างในกันนะครับผมไปเบิ่งข้างในกันนะครับ ข้างในกัน นะครับ ดูดีนะครับกว้างขวางนะครับ นั่งหลบแดดหลบฝนได้นะครับผมสำหรับ แตนคันนี้นะครับผมนะครับ หลบแดดหลบฝนได้นะครับเป็นโฟร์วิวนะครับผมพี่น้องนะครับ เป็นโฟร์วิวนะครับเป็นเกียร์ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม สองกระปุกเกียร์นะครับผม เป็นโฟร์วิวครับขับเคลื่อนครับขับ4นะครับผมขับ4นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เขาให้เขาสวนบ่มีฟรีมีติดนะครับผมนะครับ บืนได้นะครับสบายนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นเครื่องยนต์นะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นเครื่อง คูโบต้านะครับผมเป็นเครื่องคูโบต้าหรือว่าเครื่องยันมานะครับเครื่อง150แรง ก็สามารถสร้างได้นะครับผม บ่เอาเครื่องยนต์อยากได้เครื่อง สูบเดียวนะครับผม ก็สามารถสร้างได้นะครับผมก็สามารถสร้างได้นะครับ จัดให้ได้นะครับผม ตามใจลูกค้านะครับผม มีบันไดนะครับ ตัวนี้มีบันไดปีนขึ้นนะครับผม เวลาใส่ของหลายๆนะครับมันก็ขึ้นยากปีนขึ้นยากอะ ปีนขึ้นบันไดข้างนะครับ ปีนขึ้นได้นะครับ นี่ครับสำหรับเบอร์โทรเพิ่นนะครับผมนะครับ สำหรับเบอร์โทรเพิ่นครับติดต่อหาเพิ่นได้นะครับผมสร้างโจนะครับ เพิ่นเฮ็ดก็ ทีมงานเพิ่น เฮ็ดก็ สวยงามครับแข็งแรงนะครับผมสำหรับ ช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างนะครับเป็นเหล็กล่างซี่นะครับผม เป็นเหล็กล่างซี่บ้างเหล็กล่างซี่นะครับผม นะครับ แผ่นพื้นจะเป็นแผ่นพื้นนะครับ เป็นแผ่นเรียบนะครับผมนะครับ ช่วงนี้เหล็กมันแพงนะครับเพิ่นใส่แผ่นเรียบนะครับช่วงนี้อันตอนนมน้ำมันมากงวดก่อนเพิ่นใส่ แผ่นลายนะครับแผ่นพื้นลายนะครับผม เป็นเหล็กแผ่นลายนะครับ กว้างขวางนะครับผม ตัวนี้มันทุกได้4 ตันนะครับผมนะครับ สำหรับอีแตนนะครับ เปิดคางนะครับเปิดคางใน3ด้านนะครับ แล้วมีสันเทิงนะครับผม เหยื่อ สวยนะครับ เพิ่นย่านฝนสาดนะครับเพิ่น ปิดไว้นะครับผม เพิ่นปิดไว้เพิ่นปิดผ้าบังแดดบังฝนไว้นะครับผมนะครับ ตัวนี้พร้อมส่งลูกค้านะครับผมตัวนี้นะครับ เบื้องท้ายเพิ่นนะครับผม เบื้องท้ายเพิ่นสวย เบื้องท้ายนะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ มีกันศาสตร์นะครับ มีกันศาสตร์นะครับว่าเป็นรถ6 ล้อนะครับ ติดกันศาสตร์หลังนะครับกันศาสตร์หลังกันศาสตร์หน้านะครับผม นะครับมีกันศาสตร์หน้าพร้อมนะครับผม นะครับ สวยงามนะครับ เบรกคาดเกียร์นะครับผม ปกตินะครับ ซ้ำรถกระบะเขาเลยนะครับผมนะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ สวยงามนะครับ นี่คือผลงานของช่างโจนะครับผมนะครับผลงานของเพื่อนนะครับ เพิ่น ต่อรถมานี่หลายปีแล้วนะครับผมนะครับ ขายได้เป็นร้อยๆคันแล้วนะครับผมนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากเฮ็ดอยากต่อนะครับผม ติดต่อมาได้ครับนะครับ เบอร์โทรก็ตาม ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมนะครับ งานประกอบนะครับ งานประกอบงานดัดแปลงนะครับต้องยกให้เพื่อนนะครับผมช่างโจนะครับ ประสบการณ์มากกว่า10 ปีนะครับผมนะครับ ครับ นะครับ มื้อนี้น้องน้ำมนต์ก็มีเวลานะครับผมมีเวลา ในจังหน่อยนะครับ ก็เลย มาเรียนน้ำสร้างโจก็เลย หาคลิปดีๆนะครับผมให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับ เบิ้งแล้วกับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับ ให้ช่องรวมพลคนมักเบิ้งนะครับผม หาคลิปดีๆนะครับผมมาให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องรวมพลคนมักเบิ้ง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ